สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ 168 พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าคุณแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด Subscribe และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ และก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับ ความเชื่อมั่นครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับ วันนี้นะครับ ขอแจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับ สำหรับเลขวิ่งบนล่าง 1,000,000% นะครับ ผมจะไม่ลง YouTube แล้วนะครับ ตั้งแต่งวดหน้านะครับงวดหน้าผมจะไม่ลงเลขวิ่ง บนล่าง 1,000,000% ให้กับ ทางท่าน ทางช่อง YouTube นะครับ ครับ แต่จะให้สำหรับคนที่สมัครสมาชิกผมนะครับ งวดละ100 บาทนะครับ งวดละ100 บาท ท่านจะได้อะไรบ้างครับ 1. เลขวิ่งบนล่าง 1,000,000% ครับ 2. คู่ตายคู่ดับคู่ทาง เลขตาย ดับ2ตัวบนดับ2ตัวล่างและเคลียร์บนเคลียร์ล่างครับ 3. ได้ชุดโต๊ด ชุดเต็ม พร้อม คัดเล่นและวัดใจให้ท่านนะครับ และ2ตัวบนครับชุดเต็มพร้อมคัดเล่น และตัววัดใจให้ท่านนะครับ2ตัวล่างเหมือนกันครับ ได้ทั้งชุดเต็มนะครับแล้วก็2ตัววัดใจนะครับ10 ชุดนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างให้ท่านดูนะครับแล้วแถม3ตัวตรง ให้กับท่านด้วยนะครับและพร้อมวัดใจ3ตัวตรงให้ท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ และเชื่อมั่นในตัวผมนะครับงวดละ100 บาทครับท่านได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขออ่านคำเตือนให้กับทุกท่านก่อนนะครับ คำเตือนให้กับคุณลุงคุณป้านะครับสำหรับคุณลุงคุณป้านะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมยังส่งให้ท่านอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ติดตามผมมานานแล้วครับแต่ ไม่เคย ช่วยเหลือและแบ่งปันน้ำใจให้ผมนะครับผมจะไม่ส่งเลขให้ท่านทางไลน์แล้วนะครับ รับเฉพาะคนที่ส่งเงิน ส่งปัจจัย หรือว่าส่งบัตรสลิปมาให้ผมเป็นเท่านั้นนะครับ ผมจะส่งเลขให้ท่านนะครับ ครับ สูตรหวยคำเตือนนะครับคำเตือน สูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณ จากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้น ครับ 168 พารวย ทางช่องจะทำข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ครับ สูตรก็มีถูกมีผิด การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับ มาดูครับว่า 100 บาทนะครับ ท่านจะได้อะไรบ้างครับ เริ่มตั้งแต่ งวดหน้านะครับ นี่ครับ ท่านจะได้เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งบนล่าง 1,000,000% ครับ แล้วท่านก็จะได้เลขคู่ดับคู่ทาง คู่โต๊ดคู่ตาย เลขตายนะครับ แล้วก็ดับทั้ง2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ แล้วก็ชุดเคลียร์บนเคลียร์ล่างนะครับ แล้วก็ท่านก็จะได้ชุดโต๊ดนะครับ ชุดโต๊ดชุดเต็มพร้อมฟันนะครับ48ชุดครับ แล้วฟันนะครับ แค่5ชุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็2ตัวบนครับ ชุดเต็มครับ แล้วก็พร้อม คัดเล่นและฟันให้นะครับ2ตัวล่างเหมือนกันครับ ชุดให้ชุดเต็มนะครับ แล้วก็พร้อมฟันให้นะครับ ชุด คัดชุดฟันให้ท่านนะครับ ใครอยากได้น้อยชุดนะครับ ใครอยากได้น้อยชุด เดี๋ยวนี่ครับ ID Line ผมครับ 0943901555 นะครับ ท่านใดที่อยากได้เลขวิ่ง 1,000,000% นะครับ แล้วก็เลขคู่ตายคู่ดับผมนะครับ แล้วก็ พร้อมชุดโต๊ดชุดฟันนะครับ หรือว่า3ตัวตรงน้อยตัวนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ทั้ง3ตัวโต๊ดน้อยตัวนะครับ ผมจัดให้นะครับ และ2ตัวบนและ2ตัวล่างครับ ใครอยากได้น้อยชุดนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ 408 807 5617 ครับ รับเฉพาะคนที่โอนเงินเป็นนะครับ แล้วส่งสลิปมาทาง ID Line ผมครับนี่ครับ 094 390 1555 นะครับ แต่ถ้าท่านเพิ่มมาแล้วผมไม่ติดต่อภายใน 24 ชั่วโมงครับ ให้ท่านโทรมาผมครับ 094 390 155 นะครับ ท่านต้องโอนเงินเป็นนะครับ และส่งสลิปมาให้ผมนะครับ แต่สำหรับสายฟรีครับ ใน YouTube ครับ ท่านก็จะได้เลข3ตัวชุดเต็มนะครับ แล้วก็3ตัวโต๊ดชุดเต็มนะครับ แล้วก็2ตัวบนชุดเต็มนะครับ แล้วก็2ตัวล่างชุดเต็มนะครับ แล้วก็ยังแจกสูตรปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับ ครับ แล้วมาดูวันนี้ครับ นี่คือตัวอย่างครับ ตัวอย่างครับ แบบนี้ครับจะได้เฉพาะ เลขวิ่งบนล่าง100%ผมจะได้เฉพาะไลน์เท่านั้นครับที่คนโอนเงินเป็นครับงวดหน้านะครับ งวดนี้ครับผมฟัน7นะครับผมฟัน7 เปอร์เซ็นต์7มากกว่า4นะครับ4นะครับไปล่างเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่7มาบนแน่นอนครับ ลองดูครับ ว่าจะมาจริงหรือไม่ครับอย่าเพิ่งเชื่อผมมากเกินไปนะครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับแล้วก็ วิธีเล่นครับวิธี1ครับ สมมติว่าผมฟัน7ท่านเล่น7ไป1,100ครับ4กันไป400ครับอยู่500ครับ ครับแล้ววิธี2ครับท่านเอาเลขผมไปจับกับท่านอาจารย์อื่นนะครับเช่นงวดที่แล้วผมให้5กับ2นะครับท่านได้เลข1มาท่านไปจับกับ51 52หรือว่า12 21กลับไปกลับมาเนี่ยแค่นั้นครับน้อยชุดครับแล้วท่านก็ถูก ได้กำไรเยอะดีครับ แล้ววิธีที่3นะครับเอาเลขวิ่งผมไปรูดเลยครับนี่ครับ7 0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9นะครับหรือว่า0 7 1 7 2 7กลับไปกลับมานะครับ งวดวันที่1เดือน11 2563ครับ นี่ครับท่านจะได้ เลขวิ่งแบบนี้ครับในไลน์นะครับงวดหน้านะครับวันที่16เดือน11นะครับจะได้เฉพาะเลขวิ่งในไลน์เท่านั้นนะครับงวดละ100นะครับงวดนี้ฟรีครับ แต่สำหรับสายฟรีทางช่อง YouTube นะครับ ท่านจะได้3ตัวโต๊ดนะครับชุดเต็มนะครับขั้นต่ำนะครับ48ชุดนะครับ ขั้นต่ำ48ชุดนะครับ แล้วก็เยอะสุดนะครับไม่เกิน70ชุดนะครับ มาแน่ๆแทบจะทุกงวดครับ70ชุดไม่ผิดพลาดแน่นอนครับชุดเต็มนะครับใครมีสายแข็ง หรือว่าใครอยากได้สายดับผมไปตัดก็งวดละ100เดียวเหมือนกันครับ ไปตัดได้เลยครับสายฟรีนะครับ ขั้นต่ำ70ชุดนะครับเอ้ยขั้นต่ำ48ชุดหรือว่า50ชุดครับ ครับแต่สำหรับท่านใดที่ อยากได้น้อยชุดครับเพิ่ม ID ไลน์ผมนะครับแล้ว ข้อแลกเปลี่ยนครับงวดละ100บาทนะครับนี่ครับท่านจะได้3ตัวโต๊ด48ชุด พร้อมเลขฟันนะครับ5ชุดนะครับแล้วก็เลข ลองครับ10ชุดครับ จริงๆแล้วมันมี48ครับแถมมาตัวหนึ่งครับเป็นเลขเบิ้ลเลขหาม แถมมาตัวหนึ่งก็เลยเป็น49ชุดครับงวดวันที่1พฤศจิกายน2563ครับนี่ครับในไลน์ท่านจะได้แบบนี้ครับพร้อมเลข ผมฟันให้พร้อม เลขกันนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ชุดเต็มไว้ท่านตัดเอาเองครับ นะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ สายฟรีนะครับให้ท่านไปดู YouTube ได้เลยครับจะได้ชุดเต็มๆนะครับ ชุดเต็มก็แบบนี้ครับชุดเต็มกลับด้วยนะครับ กลับด้วยแบบนี้ครับเป็นตัวอย่างให้ท่านดูนะครับชุดเต็ม YouTube จะได้แบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วข้างล่างสีแดงเนี่ย สำหรับคนในไลน์ครับท่านจะได้แบบนี้ครับทั้งชุดเต็มและชุด ฟัน และชุดรองครับ คัดให้ท่านแบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างให้ท่านดูนะครับว่า คนในไลน์นะครับ งวดละ100 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่ มีไลน์ผมแล้วครับ มีไลน์ผมแล้วแต่ไม่เคยแบ่งปันให้นะครับ ต้องขออภัยนะครับผมจะไม่ส่งให้ท่านนะครับส่งเฉพาะคนที่โอนเงินเป็นนะครับโอนเงินมีหลักฐานนะครับมีหลักฐานมาผมถึงจะส่งเลขให้ท่านนะครับต่อไปนี้ครับในไลน์ผมนะครับ เยอะมากครับ แต่ ไม่ได้โต้ตอบอะไรผมมากมายนะครับคนที่ส่งผมเท่านั้นนะครับผมจะส่งเลขให้ท่านนะครับ นี่ครับ2ตัวล่างครับกลับด้วยนะครับ ชุดเต็มแบบนี้ครับ ชุดฟันแบบนี้ครับ งวดละ100 บาทครับ ใครจะจ่าย เป็นรายเดือนหรือ หลายๆงวดก็ได้นะครับจะ ให้ไปเลยก็ได้นะครับหรือว่า งวดต่องวดครับท่านชอบท่านมีกำลัง ท่านอยากได้วันนี้ท่านก็ ส่งกันมาครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ ทั้งพร้อม เลขวัดใจท่านเลยนะครับนี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 7 ชุดครับ แบบนี้ครับกลับด้วยครับไม่กินข้าวให้กินข้าวไม่กินกลับจะไม่อร่อยนะครับ แต่สำหรับคุณลุงป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมยังส่งให้ท่านฟรีๆอยู่นะครับ คนที่มีพระคุณจะส่งให้อยู่นะครับแล้วก็นี่ครับ มีแถมครับมีแถม ชุดเต็มครับ3ตัวตรงชุดเต็มถ้าใคร ฟังคลิปงวดที่แล้วครับงวดที่ผมลง3ตัวตรงครับบอกน่าตกใจมากครับสูตรนี้ครับหลักการนี้ เดินดี73งวดครับไม่เคยผิดครับ258ชุดมั่งไม่เกิน300ชุดนะครับ เข้าตลอดครับทั้งเบิ้ลหามเอาอยู่ครับ หลักการนี้ครับ ถ้าใคร ชื่นชอบนะครับ ชุดเต็มนะครับถามว่าถ้ามีปลานะครับ ถ้าท่านเอาฉมวกไปกับแหไปครับ เปอร์เซ็นต์เอาแหหวานจะได้ปลาเยอะกว่านะครับจะได้ปลาเยอะกว่าและได้ง่ายกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ปลาแน่ๆครับ แต่ท่านเอาฉมวกไปแทงครับ เปอร์เซ็นต์ เสี่ยงเยอะกว่าครับโอกาสที่จะไม่ได้นะครับ เยอะกว่า แต่สำหรับเลขเยอะกว่าก็จริงแต่ กำไรเยอะกว่า2ตัวนะครับ3ตัวตรงนะครับกำไรเยอะกว่า2ตัวตรงและ3ตัวโต๊ดนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ ไม่ชื่นชอบก็ผ่านไปนะครับหรือว่านี่ครับผมฟันให้ครับ เป็นแถมให้ท่านนะครับเป็น3ตัวตรงนะครับ10ชุดนะครับหรือว่า9ชุดแบบนี้ครับหรือว่าท่านจะเอารองไว้ด้วยครับสีฟ้าข้างล่างนี่ครับ แต่3ตัวตรงนะครับ สูตรนี้น่าตกใจมากครับเดินดีๆครับ เมื่อแล้วก็เข้าตรงๆนะครับ051สามารถไปดูคลิปผมได้นะครับ นี่ครับ1พฤศจิกายน2563ครับ ดูดีครับว่างวดนี้จะมาหรือไม่ครับท่านเอาคู่ดับผมไปตัดได้เลยนะครับคู่ดับคู่ทางผมนะครับวิธีตัดที่แข็งที่สุดนะครับ วิธีตัดที่แข็งที่สุดสมมุติว่าผมมีคู่ดับ03แล้วก็09แล้วก็39นี่ครับมันจะติดคู่ดับ3สูตรเลยอย่างเงี้ย ทิ้งได้ 1,000,000% ครับสมมุตินะครับสมมุติให้ฟังเฉยๆนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยติดคู่ดับถึง3คู่ครับผมไม่เชื่อครับว่าสู่คู่ดับผมจะผิดถึง3คู่ครับ ตั้งแต่ผมลงมาก็มีผิดงวดที่แล้วครับ คู่ดับนะครับก็05ยอมรับ ตรงๆนะครับ แต่ถ้าดับตัดขาดเลยต้องสีแดงครับใครที่ได้ไปแล้วครับสีแดงนะครับสามารถตัดขาดได้เลยนะครับ ครับวิธีเล่น3ตัวตรงนะครับทำไงไม่ให้ขาดทุนครับเล่นหวยยังไงไม่ขาดทุนมีด้วยหรือ ครับฟังผมให้จบนะครับ เราจะเล่นเป็นไม้ทบนะครับตาแรกเราเล่นตัวละบาทสมมุตินะครับใครมีทุนหนาก็เพิ่มไปครับสมมุติว่าตัวละบาทครับลงทุนไปตัวละบาทนะครับในเว็บมันมีจ่ายนะครับ ตัวละบาทก็ลงทุนไป282บาทครับ ถูกจ่ายบาทละ900ครับ ถ้าผิดล่ะ ผิดเพิ่มเป็น2บาทครับ จากบาท1โดนกินครับเป็น2บาทครับ2บาทก็เป็น400รวมแล้วเป็น600กว่าบาทครับ ทุนเก่าด้วยนะครับ ของใหม่400ของเก่า200รวมแล้ว600กว่าบาทถ้าถูกจ่าย2ยังได้กำไรนะครับยังได้กำไร300บาทแล้วเอาทุนเก่ากลับมาด้วยครับเหมือนเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับ เขาเรียกว่าไม้ทบครับแล้วตาย3ล่ะ แล้ว3ต้นกินอีกครับทบจาก2บาทเป็น4บาทครับ ทบไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เข้าตาไหนได้กำไรกลับมาตานั้นครับ แล้วทุนก็กลับมาด้วยนะครับ นี่คือวิธีเล่นไม่ให้ขาดทุนนะครับ เล่นยังไงก็มีกำไรครับแต่ท่านจะรอไหวหรือเปล่า15งวด มาครั้งครับ และใจของท่าน จะเล่นน้อยหรือเปล่าท่านสตาร์ทแพงเกิน จะตามทุนยากนะครับแต่ถ้าท่านสตาร์ทตัวละ5บาทก่อนนะครับแล้วก็เป็น10บาท นะครับหรือว่า10บาทแล้วก็เลิกโดนกินก็20 20เป็น40 40 80นะครับผมเชื่อมั่นในตัวผมได้เลยครับไม่เกิน4งวดครับ เลขผมนะครับไม่เกิน4งวด มาแน่ๆครับถูกบ่อยผมว่าชุดนี้ถูกบ่อยแน่นอนครับ ผมยังตกใจนะครับว่าหลักการนี้ทำไมมันง่ายจังแล้วเลขเข้าง่ายมากครับ นี่ครับวิธีการเล่น3ตัวตรงนะครับ เล่นทบเอาครับเล่นทบเอาสมมติว่าโดนกินตาแรกทบเป็นตา2 2โดนกินอีกทบตา3 3โดนกินทบตา4ต้องถูก4ตา4งวดเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าถูกแน่นอนครับ หรือว่าท่านใดที่บอกว่าโอ้โห ไม่มันวุ่นวายครับอยากได้เลข ที่ผมตัดให้เลยครับนี่ครับถ้าสูตรใดไม่ผิดนะครับสีแดงนี่ครับแล้วก็สีนี่ครับ สีฟ้านอนนะครับ ท่านลองเล่นแบบสนุกสนุกดูครับตัวละ10 บาทครับ ถ้าท่านถูกนะครับท่านยังคุยกับเพื่อนบ้านท่านได้นะครับถูก3ตัวตรงเย่อะไรประมาณนี้ครับ <laughs> แตกแล้วอะไรประมาณนี้ครับ1 พฤศจิกายน 2563ครับ ถ้าถูก3ตัวตรงเท่มากนะครับเท่มากๆครับ ลองดูครับ ลองมาพิสูจน์กับผมครับถ้าท่านเอาไปฉมวกไปแทงนะครับก็เสี่ยงนะครับกว่าจะไม่ได้นะครับ ลองดูครับว่าเผื่อบุญกุศลผมจะนำพาให้ท่านได้มีโชคลาภบ้างนะครับ อย่าไปสตาร์ทเยอะนะครับตัว10 บาทก่อนนะครับ ลองมาเชื่อมั่นในตัวผมดูบ้างครับ ครับน่าจะครบหรือยังครับ ขอทวนอีกทีนะครับ สำหรับท่านใดที่โอนเงินเป็นเท่านั้นนะครับ โอนเงินเป็นเท่านั้นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ 408-807-5617 นะครับ ชื่อบัญชีครับนายพิเชษฐ์ หัวเป๊กนะครับ ID ไลน์ผมครับ 094-390-155 ครับ ท่านโอนมาเสร็จแล้วส่งใบ สลิปมานะครับหรือว่าใบเสร็จนะครับมาทาง ID ไลน์นี้นะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงถ้าผมไม่ตอบให้โทรมาหาผมครับ นะครับ ท่านจะได้อะไรบ้างครับ 1นะครับเลขวิ่งบนล่าง 1,000,000% นะครับ2คู่ตายคู่ดาบคู่ทาง นะครับ คู่โต๊ดแล้วก็ดับ2ตัวดับ3ตัวดับ2ตัวล่างเคลียร์บนเคลียร์ล่างนะครับ แล้วท่านก็จะได้3ตัวโต๊ดชุด เน้นให้ท่านด้วยนะครับ น้อยชุดนะครับแล้วก็2ตัวน้อยชุดนะครับ แล้วก็2ตัวล่างน้อยชุดนะครับแล้วก็3ตัวบนน้อยชุดนะครับ ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับแต่สำหรับท่านใดที่โอนเงินไม่เป็นครับต้องขออภัยครับสำหรับ ID Line ครับ ID Line งวดหน้านะครับงวดนี้ยังส่งให้ฟรีอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามผมอยู่นะครับ พันกว่าคนนะครับพันกว่าคน ท่านใดที่โอนเงินเป็นนะครับ ส่งสลิปมานะครับมีหลักฐานผมก็ถึงจะส่งเลขให้ท่านนะครับแต่สำหรับท่านใดที่โอนไม่เป็นนะครับให้ท่าน ดูทางช่อง YouTube นะครับนี่ครับให้ท่านเข้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า168พารวยนะครับถ้าท่านพิมพ์ไม่เป็นให้ลูกหลานของท่านนะครับ กดให้นะครับเข้า Google นะครับเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า168พารวย นะครับท่านเจอผม2ช่องนะครับท่านจะเข้าช่องไหนก็ได้นี่คือช่อง สำรองครับ ก็พิเชษ168พารวยนะครับ นี่ครับ 6,705 คนนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากที่สนใจในหลักการผมนะครับนี่ครับกดติดตามตรงนี้ครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปผมนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าไม่เขียนว่าภาษาไทยติดตามก็เป็นภาษาอังกฤษก็ subscribe นะครับ นี่ครับแต่สายปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แจกเหมือนเดิมนะครับ แจกเหมือนเดิม นะครับ แจกสูตรเหมือนเดิมครับ แต่ 3 ตัวโต๊ด3ตัวตรงและ2ตัวล่างและ2ตัวบนนะครับ จะ ให้ชุดเต็มเท่านั้นครับ นี่คือ ช่องหลักผมนะครับ ผู้ติดตามก็ 19,600 คนนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่สนใจในหลักการผมนะครับ อย่าลืมครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามสีแดงๆตรงนี้ครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าท่านกดเพิ่มไม่ได้ ท่านต้องไปเพิ่ม AdSense ตรงนี้ไปสมัคร AdSense ใน Google นะครับ ให้ทางร้านโทรศัพท์สมัครให้นะครับ ครับ แล้วก็นี่ครับ ช่องทางที่3ครับนี่ครับ ถ้า ID Line ของท่านเพิ่มไม่ได้ครับ ท่านมาเพิ่มผมตรงนี้ครับ นี่ครับ พิเชษเด็กศิลป์นะครับ พิมพ์คำว่าพิเชษเด็กศิลป์นะครับ นี่ครับจะขึ้นพิเชษเด็กศิลป์แบบนี้ครับ พิเชษถอฐานไม่มีกรันนะครับ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็เด็กศิลป์ตรงปปามีกรันนะครับ และท่านก็สามารถคุยกับผมได้ครับนี่ครับ ท่านสามารถส่งกับผม ส่งคุยกับผมว่านี่นะ คุณพิเชษผมโอนเงินให้แล้วนะ ส่งสลิปมาให้ทางนี้ก็ได้ครับ ถ้า ID Line ท่านไม่สะดวกนะครับ หรือว่าเพิ่มไม่ได้นะครับ ส่งมาทางนี้ผมก็จะส่งเลขให้ท่านนะครับ ท่านก็จะได้อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามีเลขวิ่งนับเซนนะครับ แล้วก็2ตัวบน พร้อมตัดน้อยชุดให้ท่านนะครับ แล้วก็2ตัวล่างพร้อมตัดน้อยชุดให้ท่านนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่สายฟรีครับ สายฟรีไม่ต้องน้อยใจนะครับ ให้ท่าน เข้ามาในเฟซผมนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube นะครับ ท่านคลิกเข้ามาตรงนี้ครับ ตรงพิเชษผมนะครับ แล้วก็ท่านเขาเรียกว่าไทม์ไลน์นะครับ เข้ามาดูครับ เลื่อนมาดูว่าผมลงอะไรให้ครับ วันใกล้หวยออกครับ ผมก็จะมาลงชุดเต็ม ลงชุดเต็ม ให้นะครับ อาจจะไม่มีชุดฟันแบบนี้นะครับ อาจจะลงชุดเต็มให้นะครับ แล้วจะเขียนว่าใครอยากได้น้อยชุดเพิ่มมาดีไลน์ผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับงวดละ100อะไรเงี้ยครับ ชุดเต็มนะครับ ก็จะลงชุดเต็มให้ฟรีๆแบบนี้ครับ สามารถติดตามผมได้ทางนี้ได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่ฟังผมจนจบนะครับ ท่านใดที่สนใจ ในหลักการผมนะครับ ขอแค่งวดละ100ครับ ไม่เยอะเกินไปนะครับ ผมก็ต้องใช้วิชาครูบาอาจารย์ ทำนะครับ ไม่ใช่ผิดครูบาอาจารย์มาผมก็ไม่ค่อยสบายไม่ค่อย ไม่มีพลังที่จะทำต่อไปนะครับ ผมก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อ ทำให้ตบะหรือว่าบุญกุศลผมได้แข็งกล้าได้มีบุญวาสนา ไปให้กับทุกท่านนะครับ ไม่ใช่ว่าผมให้ไปแล้วหมดกำลังหมดพลัง ผมก็ไม่มีอะไรจะให้ท่านนะครับ ไม่สามารถเอาเลขเด่นเลขดีๆ มาให้ท่านได้นะครับ ครับต้องขออภัยสำหรับคนที่ ติดตามผมมาตั้งนานแล้วนะครับ งวดนี้งวดฟรีอยู่นะครับ งวดหน้านะครับ ผมของวดละ100นะครับ งวดละ100 บาทนะครับ ได้หลายอย่างครับ คุ้มสุดคุ้มนะครับ ครับ เหนื่อยแค่ไหนผมก็ทำได้ครับ แค่100 เดียวครับ ไม่แพงนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆครับ ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ผมต้องกินต้องใช้นะครับ ครับ วันนี้ก็ เพื่อไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ